มนัสพันธ์นะคะ อาจารย์อยู่ที่คณะสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ ก็ทำงานในโครงการเกี่ยวกับการวางแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่ทางทะเล โดยรับทุนสนับสนุนของวช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
อาจารย์ตอนนี้ที่อยากจะบอกกับประชาชนว่าอยากทำเรื่องทางทะเลนี่เพราะอะไรอะมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วไม่เคยมีใครทำมาก่อน
คือ จริงๆเรื่องนี้เขาพูดรัฐบาลเนี่ยพูดมาประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากว่ามีมีแนวคิดแล้วว่าทรัพยากรมันเสื่อมโทรมเยอะ แล้วก็มีคอนฟลิกต์ระหว่างผู้ใช้ประโยชน์หลายกลุ่มมากในหลายจังหวัดชายฝั่ง ก็เลยคิดว่าหนึ่งในเครื่องมือที่น่าจะช่วยได้คือการจัดระเบียบเรื่องการใช้ประโยชน์พื้นที่ทางทะเล ซึ่งจะต้องเอากิจกรรมทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันมาจัดสรรมาตกลงกัน มาสร้างเขตแล้วก็มาสร้างข้อตกลงร่วมค่ะ น่าจะเป็นทางออกแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำได้ง่ายๆค่ะ ลองลองยกตัวอย่างกรณีข้อขัดแย้งที่อ่าวบ้านดอนนะคะ ระหว่างประมงพื้นบ้านกับกลุ่มเพาะเลี้ยงนี่ก็เป็นเรื่องสาหัสสากรรจ์ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องการแบ่งเขตการใช้ประโยชน์ในทะเล แล้วก็การจัดสรรปันส่วน การทำข้อตกลงร่วมกันเนี่ยน่าจะช่วยเขาได้ ค่ะ